สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการสถาปนาอาณาจักรไทย ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนกันไปบ้างแล้วเนาะ วันนี้นะคะเรามาต่อกันนะคะ เราไปดูในส่วนของเนื้อหากันต่อเลยค่ะ
ก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยมีบ้านเมืองของชาวไทยตั้งถิ่นฐานและเจริญรุ่งเรืองในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำอันสมบูรณ์เช่นหริภุญชัยสะหลวงสองแควศรีสัชนาลัยสุโขทัยสุพรรณบุรีลพบุรีนครศรีธรรมราช การเกิดขึ้นของอาณาจักรสุโขทัยในพุทธศตวรรษที่สิบแปดจึงเนื่องจากปัจจัยที่พร้อมทั้งสภาพภูมิศาสตร์ตำแหน่งที่ตั้งที่สามารถควบคุมเส้นทางการค้าและการคมนาคมระหว่างบ้านเมืองและปัจจัยทางสังคมที่เกิดจากอิทธิพลของเขมรโบราณที่เคยยิ่งใหญ่ได้เสื่อมอำนาจลงรวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติของผู้นำไทยที่ร่วมมือร่วมใจกันสร้างความมั่นคงให้กับอาณาจักรไทย จารึกวัดศรีชุมได้บอกเล่าเรื่องราวการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยว่า เมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถุมสิ้นพระชนขอมสมัดโขลนลำพงได้นำกำลังเข้ายึดเมืองสุโขทัยศรีสัชนาลัยผู้นำไทยสองคนคือพ่อขุนผาเมืองกับพ่อขุนบางกลางหาวได้รวบรวมชาวไทยขับไล่พวกขอมออกไปได้สำเร็จ พ่อขุนบางกลางหาวได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตปฐมกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงปกครองสืบต่อกันมาเก้าพระองค์ เมืองต่างๆในบริเวณลุ่มแม่น้ำปิงยมน่านได้พัฒนาขึ้นจากชุมชนทางการค้าโบราณระหว่างกลุ่มบ้านเมืองในบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงกับบ้านเมืองในลุ่มน้ำน่านบ้านเมืองในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาทางตะวันตกไปถึงฝั่งทะเลอันดามันทางใต้ถึงอ่าวไทยนครศรีธรรมราช ขอบเขตของอาณาจักรสุโขทัยขยายออกไปอย่างกว้างขวางในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่สิบเก้าดังปรากฏชื่อเมืองต่างๆในจารึกพ่อขุนรามคำแหง ที่น่าศึกษายิ่งคือมีระบบการจัดผังเมืองอย่างชาญฉลาดพบว่า กรุงสุโขทัยมีร่องรอยคูน้ำคันดินกำแพงเมืองมีการระบายน้ำจากภูเขาสูงผ่านตัวเมืองไปลงแม่น้ำยม ยามน้ำหลากมีตระพังเก็บกักน้ำมีสรีดพงหรือทำนบพระร่วงผันน้ำมาเก็บกักไว้ใช้ในยามแล้ง ข้อความในจารึกหลักที่หนึ่งยังแสดงย่านที่อยู่อาศัย ย่านตลาดการค้า ไร่นา และบริเวณศูนย์กลางทางศาสนา ประกอบด้วยพระอารามใหญ่น้อย สถูปเจดีย์ พระพุทธรูปมากมาย เนื่องจากพ่อขุนรามคำแหงของสุโขทัยนั้นทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง จึงให้สถาปนาพระอารามใหญ่น้อย ทั้งฝ่ายคามวาสีและอรัญญวาสี สร้างพระบรมธาตุเพื่อสักการะบูชา ปลูกต้นศรีมหาโพธิ์รวมทั้งอาราธนาพระสงฆ์ผู้รู้มาเผยแผ่พระธรรมคำสอน ดังความที่ว่า กลางเมืองสุโขทัยนี้มีพิหาร มีพระพุทธรูปทอง มีพระอัฏฐารส มีพระพุทธรูปอันใหญ่ มีพระพุทธรูปอันราม มีพิหารอันใหญ่ มีพิหารอันราม หลักฐานเหล่านี้ยังได้สะท้อนให้เห็นภาพบ้านเมืองสุโขทัยอันใหญ่โตกว้างขวางสวยงาม รวมทั้งอาชีพการทำมาหากินของผู้คนชาวสุโขทัย ดังความในจารึกที่บอกว่า เมืองสุโขทัยนี้ดี เจ้าเมืองบ่เอาจะกอบในไพร่ หลู่ทางเพื่อนจูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขาย ใครจักใคร่ค้าช้างค้า ใครจักใคร่ค้าม้าค้า ใครจักใคร่ค้าเงินค้าทองค้า นอกกำแพงเมืองด้านทิศเหนือของเมืองสุโขทัย และที่เมืองศรีสัชนาลัย ยังเป็นแหล่งอุตสาหกรรมผลิตเครื่องถ้วยชาม เป็นสินค้าออกเพิ่มพูนรายได้ที่สำคัญด้วย แม้อาณาจักรสุโขทัยจะหมดอำนาจทางการเมือง ถูกผนวกเข้ากับกรุงศรีอยุธยา อาณาจักรใหม่ของคนไทยในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา แต่มรดกทางอารยธรรมยังคงหยั่งรากลึกในสังคมไทยตลอดมากว่า เจ็ดร้อย ปี
เล่าเรื่องพงศาวดารอยุธยา ตอนที่หนึ่ง สถาปนาอาณาจักรอยุธยา
ราวพุทธศตวรรษที่สิบแปดมีอาณาจักรมากในแผ่นดินสุวรรณภูมิล้วนแต่มีอำนาจมากและทำสงครามแย่งชิงดินแดนเพื่อขึ้นเป็นใหญ่แผ่นดินนี้จึงเกิดสงครามขึ้นบ่อย อาณาจักรสุโขทัยอาณาจักรล้านนาอาณาจักรขอมและอาณาจักรอังวะต่างก็ตั้งตนเป็นอิสระและขยายเขตปกครองไปในแว่นแคว้นต่างๆ ครั้งนั้นณดินแดนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาพระเจ้าอู่ทองทรงพาไพร่พลอพยพหนีโรคระบาดบางก็ว่าไข้ทรพิษบางก็ว่าโรคหามายังอโยธยาพระองค์ทอดพระเนตรเห็นเกาะขนาดใหญ่กลางแม่น้ำแม่น้ำที่ล้อมรอบเกาะคือแม่น้ำลพบุรีแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสัก มีดงสโหนออกดอกเหลืองอร่ามไปทั่ว ทรงพระดำริว่าบริเวณหนองสโหนเป็นชัยภูมิที่ดีเหมาะแก่การสถาปนาเป็นเมืองหลวง พระเจ้าอู่ทองทรงฟื้นฟูดงสโนที่รกร้างให้กลายเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ทรงสร้างพระบรมราชวังสถานและวัดวาอารามมากมายให้เป็นเมืองยิ่งใหญ่ไม่แพ้เมืองหลวงของอาณาจักรอื่นๆแล้วทรงสถาปนาราชธานีใหม่โดยมีเมืองอโยธยาเป็นศูนย์กลางเมื่อวันขึ้นหกค่ำเดือนห้าปีขานพระราชทานนามพระนครว่า กรุงเทพมหานครบวรธราวดีศรีอยุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์เรียกสั้นๆว่ากรุงศรีอยุธยา เมื่อสถาปนาราชธานีแล้วเหล่าพราหมณ์ราชครูทั้งหลายประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณีที่กระทำสืบต่อกันมา พระเจ้าอู่ทองขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรอยุธยาทรงพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระองค์ทรงเร่งพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองทัดเทียมอาณาจักรอื่นๆโดยรอบ พระเจ้าอู่ทองมีพระราชดำริจะขยายพระราชอาณาจักรให้ยิ่งใหญ่จึงทรงแต่งตั้งขุนหลวงพะงั่วขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือเรียกว่าพระบรมราชาโปรดให้ไปครองเมืองสุพรรณบุรีและทรงแต่งตั้งพระราเมศวรองค์รัชทายาทไปครองเมืองละโว โดยทั้งสองเมืองทำหน้าที่เมืองหน้าด่านเพื่อป้องกันอริราชศัตรูเข้ามารุกราน ในเวลานั้นอาณาจักรสุโขทัยซึ่งอยู่ตอนเหนือกำลังเสื่อมอำนาจหัวเมืองประเทศราชเริ่มเอาใจออกห่างรวมไปถึงพระบรมนิพัทธบทแห่งอาณาจักรขอมก็ทรงรับพระราชมัยตรีพระเจ้าอู่ทองยอมเข้ากับอาณาจักรอยุธยาเพราะเล็งเห็นว่าอาณาจักรใหม่กำลังเรืองอำนาจทำให้พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทยแห่งสุโขทัยไม่พอพระทัยมาก อาณาจักรอยุธยาปกครองอาณาจักรขอมได้ไม่นานพระบรมนิพัทธบทก็สวรรคตเกิดความปั่นป่วนไปทั่วอาณาจักรเมื่อพระบรมรำพงราชาทรงแย่งราชสมบัติจากพระสิทธานราชาองค์รัชทายาทแล้วปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระเจ้าชัยวรมันปรเมศวร เมื่อพระเจ้าชัยวรมันปรเมศวรเสด็จขึ้นครองราชย์แล้วทรงประกาศตัดสัมพันธ์กับกรุงศรีอยุธยาทันทีโดยมีพระมหาธรรมราชาแห่งกรุงสุโขทัยทรงสนับสนุน เมื่อพระเจ้าอู่ทองทรงทราบว่าเกิดความวุ่นวายในราชสำนักขอมเพราะมีพระมหาธรรมราชาอยู่เบื้องหลังจึงมีพระบัญชาให้พระราเมศวรยกทัพไปปราบปรามพระเจ้าชัยวรมันปรเมศวรให้ราบคาบก่อนแล้วจึงจะจัดการสุโขทัยในภายหลัง ครั้งนั้นพระราเมศวรทรงยกทัพห้าพันนายไปถึงเมืองนครธมใกล้เวลาพบค่ำ ยังไม่ทันจะได้ตั้งค่ายพระยาอุปราชแห่งขอมก็ยกทัพบุกมาตีกองทัพพระราเมศวรจนแตกพ่าย พระราเมศวรส่งเพียงพามต้านทัพขอมไม่อยู่จึงรีบให้ม้าเร็วส่งสารไปขอความช่วยเหลือจากพระมาตุลาทันที สมเด็จพระบรมราชาจึงยกทัพจากสุพรรณบุรีมาเสริมทัพรบพุ่งกันอยู่หนึ่งปีจึงปราบขอมแปรพักได้สำเร็จ ครั้นเสร็จศึกพระเจ้าอู่ทองทรงเห็นว่าพระมหาธรรมราชาเป็นต้นเหตุของความวุ่นวายทั้งปวงจึงมีพระบัญชาให้สมเด็จพระบรมราชาธิราชยกทัพไปตีเมืองชัยนาทซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านของกรุงสุโขทัย พระมหาธรรมราชาทรงยกทัพออกมาต้านแต่สู้กองทัพกรุงศรีอยุธยาไม่ไหวยอมสวามิภักดิ์แต่โดยดี ทั้งสองอาณาจักรจึงตกลงปฏิญาณเป็นมิตรต่อกัน